สวัสดีค่ะ Topsib เบียน โลกเรามีสัตว์และสิ่งมีชีวิตเป็นล้านสายพันธุ์ และแน่นอนว่าแต่ละสายพันธุ์ก็ต้องมีรูปร่างหน้าตา และขนาดเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว แต่บางตัวเห็นแล้วก็ได้แต่สงสัยว่า เฮ้ย โลกเรามีสิ่งมีชีวิตแบบนี้จริงดิ ไหนจะงูยักษ์ความยาวเท่าตึก 5 ชั้น แรดสองนอ หรือแม้กระทั่งกิ้งก่าติดใบพัด แค่เริ่มก็อึ้งแล้ว ตัวอื่นๆ จะทำให้เราร้องอู้หูขนาดไหน กระโดดขึ้น time machine แล้วไปดูพร้อมกันเลย พาตีบีโลดอน ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า แหม ใครๆก็ต้องเคยเห็นแหละว่าช้างหน้าตาเป็นไง แต่ถ้าย้อนไปในปลายยุคไมโอซีน หรือราวๆ 20 ล้านปีก่อน แถวๆทวีปแอฟริกาและยูเรเชีย คุณจะต้องตกใจกับสิ่งมีชีวิตคล้ายช้าง แต่ชวนอีหยังคะเข้าเต็มๆ และเจ้าตัวที่ว่าก็คือพาตีบีโลดอน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ความสูงราวๆ 2.7 เมตร น้ำหนัก 2 ตัน หรือไซส์ราวๆรถยนต์คันเล็ก มีความต่างจากช้างปัจจุบัน ตรงที่งวงของมันอ้าได้เหมือนปาก และมีฟันขนาดใหญ่คล้ายพวกขุดดิน ติดอยู่ตรงปลายปากด้านล่าง แน่ล่ะ ช่วงแรกๆในปี 1927 ที่นักบรรพชีวินวิทยาพบฟอสซิลถึงกับตึบ ไม่รู้มันคืออะไร ภายหลังก็ถึงบางอ้อว่าเป็นส่วนปากและฟันขนาดใหญ่ มีไว้ใช้แซะเปลือกไม้ หรือตัดกิ่งไม้มากินนั่นแหละ น่าเสียดายที่หลังจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในปลายยุคนั้น เลยเกิดภัยแล้งจำนวนอาหารลดลง และสูญพันธุ์ไปในที่สุด จะว่าไปด้วยสภาพปากแบบนี้อยากรู้จริงๆว่าจะร้องเหมือนช้างปัจจุบันไหมนะ ไทลาคอสมิลัส สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้อง หรือมาสูเพียวจำพวกจิงโจ้และโคอาลา มักมี image ที่ดูน่ารักน่าชัง แต่ถ้าคุณเจอเจ้าไทลาคอสมิลัส อาจจะรู้สึกว่าคิดผิดก็ได้ เพราะราวๆ 3-10 ล้านปีก่อน มันคือหนึ่งในนักล่าแห่งยุคและเจ้าถิ่นในแถบอเมริกาใต้ กินเนื้อเป็นอาหาร ล่าเหยื่อด้วยเขี้ยวที่ยาวเหมือนดาบ ยื่นขนานไปกับคางและขากรรไกรล่าง แต่แน่นอนว่าคนละตัวกับเสือเขี้ยวดาบ หรือสไมโลดอนนะจ๊ะ โดยฟอสซิลของพวกมันถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1926 ที่อาร์เจนตินา นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันน่าจะมีขนาดตัวพอๆกับเสือจากัว หรือน้องหมาตัวใหญ่ มีความดุร้าย ชอบซุ่มและโจมตีเหยื่อ แต่หลังจากศึกษาดีๆ พบว่าไม่น่าเป็นไปได้ เนื่องจากโครงสร้างฟันและเขี้ยวของมันค่อนข้างเปราะบาง ไม่เหมาะต่อการเลาะเนื้อจากกระดูก คาดว่าน่าจะกินซากและล่ากันเป็นกลุ่มคล้ายๆไฮยีน่ามากกว่า เอาสรุปแล้วเขี้ยวมีไว้เพื่อให้ดูน่ากลัวเฉยๆหรอเนี่ย ไททันโนโบอา สัตว์เลื้อยคลานอย่างงู ใครที่ไม่ชอบอยู่แล้ว เป็นอันต้องกรี๊ดสนั่น และยิ่งเจอสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ณ ปัจจุบันอย่างอนาคอนดาเขียว ที่มีความยาวถึง 6 เมตร และหนักถึง 250 กิโลกรัม เมื่อโตเต็มวัย คงเป็นลมก่อน แต่จะบอกว่านั่นยังไม่ใช่สถิติอันดับหนึ่งจริงๆหรอกนะ เพราะเมื่อราวๆ 66 ล้านปีก่อน โลกเราเคยมีงูไททันโนโบอาที่มีความยาวถึง 15 เมตร และหนักถึง 3 ตันอยู่ด้วย ฟอสซิลของมันถูกค้นพบเมื่อปี 2009 ในอเมริกาใต้ และการค้นพบนี้เองก็ได้ทำลายสถิติของไจแกนโทพิสโคตรงูยักษ์ที่นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าใหญ่สุดในโลก มีความยาวราวๆ 10.7 เมตร และน้ำหนักราว 445 กิโลกรัม ซึ่งเคยครองพื้นที่ทางตอนใต้ทะเลทรายซาฮาราเมื่อ 40 ล้านปีที่แล้ว แต่ไม่ว่าจะงูดึกดำบรรพ์ตัวไหน ถือว่าดีแล้วที่พวกมันสูญพันธุ์ไปก่อน ไม่อย่างนั้นป่านนี้คงเที่ยวไล่เขมือบสัตว์อื่นไปทั่วแง่ โมซาซอรัส ถ้าจินตนาการถึงนักล่าแห่งท้องทะเล ภาพจำของเราก็คงไม่พ้นพวกวาฬหรือฉลาม แต่เจ้าพวกนี้จะดูเด็กๆไปเลย หากเราได้รู้จักโมซาซอรัส กิ้งก่าทะเลที่มีขนาดใหญ่น้องๆวาฬ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่ามันอาจจะมีความยาว 15-17 เมตร และหนัก 14 ตัน หรือราวๆรถบัสโดยสารคันใหญ่ โดยพิจารณาจากฟอสซิลที่ค้นพบ และรวบรวมมาตั้งแต่ปี 1764 ตั้งแต่เนเธอร์แลนด์ อเมริกาเหนือ สวีเดน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และเกาะเวกา นอกชายฝั่งขั้วโลกใต้ โมซาซอรัส เคยมีชีวิตอยู่ในปลายยุคครีเทเชียส หรือประมาณ 65.5 ถึง 145.5 ล้านปีก่อน จากการวิเคราะห์โครงกระดูกของพวกมัน พบว่าสายพันธุ์มีความใกล้ชิดกับงู ไม่มีความเกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์เลยสักนิด แถมยังว่ายน้ำเก่งมาก ทำความเร็วได้ถึง 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกทั้งยังสามารถเขมือบฉลาม หมึกยักษ์ หรือแม้กระทั่งทีเล็กซ์ได้สบาย เรียกว่าเป็นผู้ล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ที่ใครๆก็ต้องเกรง นี่ดีนะที่สู่ขิตไปหมดแล้ว ไม่งั้นคงไม่มีใครกล้าลงเล่นน้ำแน่ๆ ทูลิมอนสตัม ใต้ทะเลลึกมักเป็นแหล่งรวมของสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดๆจนนึกว่ามาจากต่างดาว แต่ถ้าย้อนไปเมื่อ 300 ล้านปีก่อน แล้วเจอแบบนี้คงต้องมีช็อกตาตั้งกันบ้างแหละ ตัวอะไรไม่รู้ ดูเหมือนหมึกแต่มีปากยื่นยาว แถมมีเขี้ยวเล็กๆอีกด้วย และสิ่งมีชีวิตที่ว่านั้นก็คือทูลิมอนสตัมมีความอ่อนนุ่ม ไม่มีกระดูก ความยาวตัว 8-35 เซนติเมตร มีครีบคู่หนึ่งบริเวณส่วนปลายลำตัวที่อาจจะเป็นหางของมัน มีก้านตา และมีงวงยื่นออกมา โดยส่วนปลายมีฟันแหลมคม ซึ่งเจ้าตัวประหลาดนี้ไม่ได้มโนขึ้นมา แต่มีตัวตนจริงบนโลก และฟอสซิลของมันถูกค้นพบเมื่อปี 1955 ที่อิลลินอยส์นี้เอง ยังไงก็ตาม ลักษณะที่แท้จริงของพวกมันยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิจัย บางก็ว่ามันมีกระดูกสันหลังเหมือนปลา ในขณะที่อีกส่วนก็แย้งว่าพวกมันน่าจะเหมือนพวกหมึกที่ไม่มีกระดูกสันหลังมากกว่า หากจะนำไปเทียบกับสายพันธุ์สัตว์ที่มีในปัจจุบัน ก็ดันไม่ใกล้เคียงกับตัวอะไรทั้งนั้น เอาแบบนี้ก็คงต้องศึกษากันต่อไปแล้วล่ะ โพลิปสทิโคเซรัส แหมใครเห็นสิ่งนี้คงนึกว่าเป็นเครื่องดนตรีแบบใหม่ แต่มันไม่ใช่ค่ะคุณ สิ่งนี้คือฟอสซิลของโพริปทิโคเซรัส สิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์จำพวกแอมโมไนต์หรือตระกูลหมึกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว จากปลายยุคครีเทเซียสหรือราวๆ 65.5 ถึง 145.5 ล้านปีก่อน และถูกตั้งชื่อโดยฮิซาคาสึยาเบะในปี 1927 มีลักษณะเด่นตรงที่รูปร่างคล้ายทรอมโบนลำตัวหุ้มด้วยเปลือกแข็งที่ประกอบด้วยซี่โครงจำนวนมาก ซึ่งอาจยาวได้ถึง 150 เซนติเมตร แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ จากการศึกษาคาร์บอนและไอโซโทปในเปลือก พบว่าพวกมันมีอายุยืนยาวนานถึง 200 ปี ซึ่งเยอะกว่าญาติในตระกูลหมึกของมัน ที่มักมีอายุไม่เกิน 5 ปีเท่านั้น เป็นไปได้ว่าเพราะมันมีระบบเผาผลาญที่ช้ามาก หรืออาจปรับตัวให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฤดูหนาวยาวนานก็ได้ ส่วนความใหญ่ยาวนั้น ได้แต่ใดมายังไม่ทราบแน่ชัด ไว้เผื่อข้อมูลได้เมื่อไร เราจะมาเล่าให้ฟังนะ แรดซิลล่า สัตว์จำพวกหนู บางสายพันธุ์ก็น่าเอ็นดู หรือแม้จะตัวใหญ่เหมือนเจ้าคาปิบาร่า ก็ถือว่ายังน่ารักอยู่ แต่ลองนึกภาพหนูตัวใหญ่เท่าควายขึ้นมา จะยังดูเอ็นดูกันไหวอยู่ไหมคะ เจ้าตัวที่ว่ามันมีจริงนะ แต่ต้องย้อนไปเมื่อ 3 ล้านปีก่อนโน่น โดยมีชื่อแสนน่ากลัวว่าแรดซิลล่าแม้จะพ่นไฟไม่ได้เหมือนเจ้ากอดซิลล่า แต่ความใหญ่โตก็ไม่แพ้ใคร โดยอ้างอิงจากการค้นพบกระโหลกฟอสซิลที่มีความยาวถึง 53 เซนติเมตร และอาจมีน้ำหนักตัวได้ราวๆ 750 กิโลกรัมเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้น นักวิจัยยังทำการจำลองแรงกัดของเจ้าแรดซิลล่าโดยการสแกนหัวกะโหลกและปรับแต่งกรามใหม่ ถึงได้พบว่าแรงกัดของมันมากถึง 4,165 นิวตัน ซึ่งมากกว่าเสือหรือจระเข้ถึง 3 เท่า ยังไงก็ตาม ถึงตัวจริงจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่เมื่อไม่นานมานี้ ชื่อของแรดซิลล่าได้ถูกพูดถึงอีกครั้ง จากคลิปไวรัลของหนูยักษ์ในสวีเดน นั่นก็ถือว่าตัวเล็กมาก เมื่อเทียบกับแรดซิลล่าตัวจริง ซึ่งเป็นสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกนี้อยู่ดี ไททันอิกทิส เราคงนึกภาพปลาใส่หมวกกันน็อกไม่ออก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง เพราะในยุคดึกดำบรรพ์ปลาในตระกูลพาโคเดิมมีวิวัฒนาการสุดเจ๋ง ตรงที่ส่วนหัวและหน้าอกหุ้มด้วยเปลือกแข็งเหมือนใส่ชุดเกราะ ส่วนตัวจะปกคลุมด้วยเกล็ด มีชีวิตอยู่ในยุคเดโวเนียน ประมาณ 350-370 ล้านปีก่อน มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นไททันอิกทิสที่มีความยาว 5-7 เมตร และมันก็เป็นยักษ์ใหญ่ใจดี ไม่เคยล่าเหยื่อด้วยวิธีการโหดร้าย แต่จะใช้วิธีการฮุบแพลงก์ตอนและปลาตัวเล็กๆเข้าปาก จากนั้นจะมีแผงกั้นเพื่อกักเหยื่อไว้ และกรองน้ำออกเหมือนฉลามอาบแดด ที่น่าพิศวงไปกว่าก็คือ ด้วยความที่มีเกราะแข็งเลยทำให้ปากของมันหุบไม่สนิทอีกด้วย ลุกดุดันไม่เกรงใจใคร แต่ใจดีมีอยู่จริงนะ ว่าไป อาซิโนเทเรียม มาลองทายกันสิว่านี่คือตัวอะไร อ่ะอย่าเพิ่งตีเป็นเลขเด็ดเพราะคิดว่าเป็นแรด double นอล่ะ จริงๆแล้วมันคืออาซิโนเทเรียม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เกี่ยวข้องกับช้างหรือพยูนเกิดมาพร้อมนอสองอันใหญ่ๆจุกๆ พวกมันเคยอาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกาและอาระเบียเมื่อประมาณ 30 ล้านปีก่อน มีความสูง 175 เซนติเมตร และลำตัวยาวถึง 3 เมตร นอคู่ยาว 75 เซนติเมตร และถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกาณตอนนั้นอีกด้วย นั่นเลยทำให้เจ้าอาซิโนเทเรียมใช้ชีวิต slow life เคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าและกินพืชเป็นอาหารหลัก ส่วนนอทั้งสองที่มีนั้นไม่ได้ใช้ต่อสู้ใดๆ เหมือนไว้ประดับมากกว่า เนื่องจากมีความเปราะหักง่าย แถมข้างในยังกวงอีกต่างหาก แหม เกือบจะดีแล้วเชียว น่าเสียดายจริงๆ ลองจิกคอมา กิ้งก่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์โลกที่มีการปรับลักษณะภายนอก จนบางคนนำมาเลี้ยงเพราะหลงใหลในความงดงามของมัน แต่ถ้ามาเจอเจ้าลองจิกคอมาที่พบในคีร์กิสถาน คงต้องมีคนเดาไม่ถูกว่าตกลงจะเป็นตัวอะไรกันแน่ กิ้งก่าหรือไดโนเสาร์ตัวกระจ้อย แถมด้านหลังยังมีใบพัดอันยาวๆ หน้าตาเหมือนไม้กอล์ฟและระดับเรียงกันเป็นตับอีกต่างหาก เอาเป็นว่าเฉลยแล้วกัน เจ้าตัวนี้มันคือสัตว์เลื้อยคลานที่มีชีวิตเมื่อ 201-252 ล้านปีที่แล้ว ซึ่งช่วงนั้นสัตว์เลื้อยคลานกำลังยัวเยียทุกพื้นที่ทั่วโลกเชียวล่ะ ส่วนแผงๆด้านหลังของเจ้าตัวนี้ หากสังเกตจากฟอสซิล จะพบว่ามันยึดติดกับกระดูกสันหลัง มีลักษณะเป็นพื้นผิวคล้ายเยื่อกระดาษลูกฟูก อาจจะบินหรือร่อนได้ แต่แค่นั้นยังไม่พอนะ แม้หน้าตาจะกิ้งก้ากิ้งก่า แต่ความจริงแล้ว มันเป็นญาติของนกต่างหาก โลกเรานี่มีแต่เรื่องพลิกๆจริงๆ ถ้าใครอยากเห็นว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไง ไปพิสูจน์กันได้ที่ Russian Academy of Science กันได้เลยจ้า เอนเทโลดอน ทุกวันนี้เราสามารถพบเจอหมูตัวสีชมพูที่น่ารัก และไม่มีพิษภัยได้ทั่วไป แล้วถ้าวันหนึ่งหมูพวกนี้มันไม่น่ารักเหมือนอย่างเคยล่ะ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อ 33 ล้านปีที่แล้ว โดยหมูตัวนี้มีชื่อว่าเอนเทโลดอนที่ตัวสูง 1.35 ถึง 2.1 เมตร และขนาดศีรษะอีก 80 เซนติเมตร เรียกว่า big size ไม่เกรงใจใคร ไม่เพียงเท่านั้น ธรรมชาติยังให้มันเกิดมาพร้อมกระดูกที่แข็งแรงทำให้มันวิ่งกวดเหยื่อได้อย่างว่องไว และมีฟันที่แข็งแรงมากบดกระดูกได้อย่างกับเครื่องจักรสังหาร จึงทำให้มันมีฉายาว่าหมูนรก ตามความโหดเหี้ยมของมันนั่นเอง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ได้จากการวิเคราะห์ฟอสซิลที่พบได้ในบริเวณมองโกเลีย คาซัคสถาน จีน รวมถึงในยุโรปและอเมริกาเหนือ และแม้ว่ารูปร่างมันจะเหมือนหมู แต่จากการศึกษาวิจัยทำให้พบว่าสายพันธุ์ของพวกมันใกล้เคียงกับฮิปโปมากกว่า เอาถูกหลอกแล้ว บอกว่าเป็นหมูซะงั้นน่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSib Box ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย